Evening everybody. ค่ำแล้ว ยังไงก็ต้องไป ไปกินข้าวเช้าที่อาเซียน เราต้องรีบเดินทางไปให้ถึงอาเซียนก่อนที่แดดจะร้อน ที่นั่นคงมีร่มเงาสองข้างทางให้เราได้หยุดพัก การเดินทางกลางคืนเต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรค คนแก่ ผู้หญิงและเด็กเริ่มเหนื่อยและหมดแรง หมูหมาเป็ดไก่ล้มตายไปแล้วจำนวนมากวัวควายของเรากำลังจะล้มฟุบเพราะหิวน้ำเร่งล้อเกวียนให้เร็วขึ้นเพื่อไปให้ถึงซึ่งความจริงคำถามมากมายที่ผุดงอกและเติบโตอยู่ในใจมันอาจจะไม่มีคำตอบสำหรับเราไม่ว่ากรณีใดอีกไม่นานนับจากนี้ท้องฟ้าเหนืออาเซียนจะสว่างข้ามสะพานอินโดจีนนั่นไปนิดเดียวก็ถึงแล้วเราจะไปกินข้าวเช้าที่อาเซียนคนในประเทศของเราเรียกชื่อมันติดปากว่าอาเซียนเราได้ยินทุกคนพูดถึงมันราวมันคือเครื่องช่วยชีวิตยาวิเศษที่สามารถรักษาโรคภัยได้ทุกชนิดอาเซียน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 เหมือนเสียงตะโกนที่หลุดจากปากฝูงชนพวกเขาหายใจเข้าออกเป็นจังหวะอาเซียนเด็กชายเกิดใหม่พ่อแม่ตั้งชื่อให้ว่า
อาเซียน
ถนนหนทางภัตตาคารบ้านเรือนวัดวาอารามโรงเรียนโรงแรมซ่องนางโลมบ่อนคาสิโนสถานที่ทุกขนทุกแห่งประดับธงคาบสมุทรสว่างไสวต้อนรับความยิ่งใหญ่ของ
อาเซียน
โลกหมุนเร็วกว่าเดิมจนเราต้องรื้อรั้วบ้านตัวเองอาเซียนคือบ้านหลังใหม่ที่เราจะเข้าไปอยู่อาศัยปรับเปลี่ยนจากบ้านทรงไทยไปเป็นทรง
อาเซียน
กินอาหารเดินทางและร้องรำทำเพลงแบบ
อาเซียน
เราเพิ่งออกเดินทางเมื่อได้ยินเสียงไก่ขันน้ำขึ้นปลุกลูกเล็กเด็กแดงและสัตว์เลี้ยงที่กำลังนอนขนข้าวปลาอาหารใส่ไหใส่หม้อจากบ้านคาราวานกองเกวียนมุ่งไปข้างหน้าไม่หยุดยั้งดาวประกายพฤกษ์กำลังจะปรากฏเหนือท้องฟ้าบูรพา สัญญาณการอยู่ร่วมกันในนามประชาคมกำลังจะอุบัติ มหาสมุทรจะเชื่อมทุกดินแดนให้เป็นหนึ่งเดียว ขุนเขาจะโอบกอดทุกเชื้อชาติและศาสนาให้กลมเกลียวจิตวิญญาณแห่งอาเซียนจะถูกกล่าวขานไปทั่วทุกทวีป เสียงสั่งข้างหลัง ร้องบอกให้เราเร่งความเร็ว เราเสียเวลาอยู่กับการแก้ปัญหาภายในที่รุมเร้า เรามัวสวดสอบพฤติกรรมนักการเมือง ต่อต้านนโยบายเขื่อนและการรุกรานของทุนข้ามชาติ เป็นเวลานานมาก ที่เราหลงฝักใฝ่อยู่กับทฤษฎีจานสี เราอาจจะเดินทาง ถึงอาเซียนช้ากว่ากองเกวียนเพื่อนบ้าน เสียงระฆังโลกใหม่ สะท้อนข้ามแผ่นฟ้ามาไม่ขาดห่วง เส้นเชือกที่ผูกคล้องข้อเท้ากำลังฉุดกระชากราก เราไปข้างหน้า ใบหน้าของคนที่เดินตามมาข้างหลังหายใจรดต้นคอ เราถูกกำหนดให้รีบนำขบวนไปถึงจุดหมายโดยเร็วที่สุด ทอดทิ้งแผ่นดินสีดำและฟาก ไว้อีกฝากหนึ่งของมหาสมุทร ขอบฟ้าข้างหน้ามีอะไรเป็นความหวังได้หรือไม่ ช่วยกันดูแลสำรับกับข้าวของเราที่พกพาติดตัวมาให้ดีเรามีแกงเหลือง แกงพุงปลา สตอลูกเนียงลูกเรียง น้ำบูดูน้ำพริกปลาทูข้าวเหนียวส้มตำลาบก้อยและซอยห่าง พรุ่งนี้จะแบ่งปันให้พี่น้องชาวลาว เวียดนาม เมียนมาแคนโบเดียอินโดนีเซียมาเลเซีย พวกเขาต่างสูญเสียเวลากับปัญหาในบ้านเกิดเมืองนอน พวกเขาถูกผลักออกมาเป็นส่วนหนึ่งของ อาเซียน <laughs> นึกว่าลืมแล้ว ประชาชนไม่เคยหลุดพ้นสังคมแห่งการคอร์รัปชัน การโกงเลือกตั้งสินค้าราคาแพงความยากจน ภัยพิบัติจากธรรมชาติ กองเกวียนของพวกเขาคงกำลังเร่งฝีเท้าเหมือนกันกับ เรา เงาสีดำของสะพานอินโดจีนเห็นเลือนรางอยู่ข้างหน้าแสงดาวเหนือ คาบสมุทรส่องพริบพรายกลางน่านน้ำ เสียงเพลง พื้นเมืองที่คุ้นเคยจากเกาะบาหลีแว่วมา ประสานเสียงกลองมโนราจากปลายด้ามขวานบทเพลงแห่งขุนเขาล่องลอยเหนือสายน้ำอิรวดีแม่โขงกลั่นชีวิตเป็นสายเลือดหล่อเลี้ยงสองฟากฝั่งลัดเลาะไหลผ่านลีผีนำข่าวดีไปกระซิบแก่ทุ่งสังหาร เดียนเบียนฟูตื่นจากฝันร้ายท่ามกลางดงกระสุนแห่งอดีตเกาะชวาสงบฟังเรื่องเล่าจากคาบสมุทรสุมาตรา ฝันร้ายเนิ่นนานแห่งดินแดนเจ็ดพันเกาะจะถึงถึงคราวสิ้นสุด ฟากฟ้ากว้างใหญ่ผืนเดียวจะกระจายครอบคลุมทั่วภูมิภาค ปลอบโยนแผ่นดินที่คุกรุ่นไฟสงครามให้สงบ คลื่นแปซิฟิกจะเฮกล่อมหาดทรายแห่งความทรงจำเสรีภาพแห่งอาเซียน จะได้รับการขานรับอย่างกึกก้องขับไล่อำนาจเผด็จการด้วยพลังแห่งความสามัคคี ตีนฟ้าตะวันออกเริ่มปรากฏแสงเรื่อเรืองเป็นระลอก หมอกขาวบริสุทธิ์ว่ายเวี่ยเหนือผิวน้ำเหมือนเงาสันติภาพ กองเกวียนแห่งศตวรรษ หนุนเนื่องไม่สิ้นสุด สังคมเปลี่ยนแปลงเป็นกฎเกณฑ์ของโลกที่ยากจะฝ่าฝืน แต่หากสัมผัส แห่งถ้อยคำกวีไม่ใช่ความฝัน เราทั้งหมดจะข้ามสะพานอินโดจีนไปกินข้าวเช้าที่อาเซียน แต่หากความจริงที่ใครต่อใครเอ่ยอ้างเป็นเพียงสมมุติกลลวงเราจะไปเดินขบวนประท้วงที่อาเซียน แต่หากความจริงที่ใครต่อใครเอ่ยอ้าง เป็นสมมุติกลลวงเราจะไปเดินประท้วงที่อาเซียนเราจะไปเป่านกหวีดที่อาเซียน
ขอขอบคุณคุณ Nirattisai Khonchaikhob สำหรับบทกวีไปกินข้าวเช้าที่อาเซียนนะครับ และคราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าแขกผู้มีเกียรติของเราเนี่ยมี มาจากหลายประเทศนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่ฟังกวีนิพนธ์ภาษาไทยไปแล้ว ผมขอสลับ ไปฟังกวีภาษาอังกฤษบ้างนะครับขอ